Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside.
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับ Kewalin's Style ก๊อฟ Kewalin's Style นะคะ วันนี้นะคะก็ใกล้จะถึงวันคริสต์มาสกันแล้วนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะมี plan นะคะว่าจะไปเที่ยวนะคะ หรือว่าจะไปถ่ายรูปสวยๆ วันนี้นะคะก๊อฟก็เลยมีไอเดีย 6 ลุคนะคะ แต่งตัวต้อนรับคริสต์มาสมาฝากเพื่อนๆกัน ก็คือวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบว่าชุดเดรสนะคะ หรือว่าจะเป็นกางเกง กระโปรงอะไรอย่างนี้นะ วันนี้มีหลากหลายลุคเลยนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มดูกันนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง Kewalin's Style แล้วก็ใครที่กดติดตามแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เพราะว่าเร็วๆนี้นะ เราจะมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการผ่าตัดกระเพาะที่เราได้ไปผ่าตัดมานะคะ เพื่อนๆคงอยากจะรู้กันใช่ไหม แต่ว่าวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนดีกว่าว่า 6 ลุคแต่งตัวต้อนรับคริสต์มาสสาวอ้วนเนี่ยจะมีแบบไหนกันบ้างค่ะ
สำหรับลุคแรกนะคะ เราก็เอาเสื้อนะคะ คอเต่าสีแดงนะคะ มา match กับกระโปรงลายสก๊อตสีเขียวนะคะ ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสแบบน่ารักน่ารักค่ะ
Christmas times. Oh, and the sunset, it is just getting better on a blanket with the skyline painted in blue. Ooh, yeah, that's what we do.
ลุคที่ 2 ก็เป็นเดรสแขนสั้นกระโปรงยาว มี detail เข็มขัดเก๋ๆ สีสวยเข้ากับเทศกาลคริสต์มาสนี้เลยค่ะ
All the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter.
ลุคที่ 3 เป็นเดรสแขนกุดคอปก สีแดงสดสดใสมาก
Dance, Now this Christmas, we're gonna dance. We're gonna Okay. dance, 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 Come on. Dance. We're gonna dance, dance, have a good time. Dance, dance, all night long. We're gonna dance, dance, and have a good time. I think Santa's gonna come and join us in this song.
ลุคที่ 4 เป็นเดรสสั้นแขนกุด ช่วงคอเว้าเซ็กซี่ สาวเปรี้ยวไม่ควรพลาดชุดนี้เลยค่ะ
Be Christmas in my heart, but this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in
ลุคที่ 5 กางเกงขาบานลายทางตรง ใส่กับเสื้อครอปแล้วก็คลุมด้วยคาร์ดิแกนสีเขียว ก็เข้ากับเทศกาลคริสต์มาสสุดๆค่ะ
Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing.
ลุคที่ 6 เสื้อสายเดี่ยวลายสกอตสีแดงที่เรามีอยู่ เราก็เอามา match กับแจ็คเก็ตหนังสุดเท่พร้อมกับรองเท้าบูทก็เปรี้ยวสุดๆในวันคริสต์มาสค่ะ
Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be.
ก็ได้เห็นนะคะ 6 ลุคแต่งตัวสาวอ้วนนะคะ แบบว่าไปคริสต์มาสกันแล้ว หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะชอบคลิปวิดีโอนี้ ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ แล้วก็พบกันใหม่นะคะกับ Kewalin's Style นะคะ อาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะมีอะไรนะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ก๊อฟต้องไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
Can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and the sunset, it is just getting better on a blanket with the skyline painted in blue. Ooh, yeah, that's what we do. We'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. Here we go. All right. Now this Christmas, we're gonna dance.
Okay.
Dance, dance, dance. Come on. We're gonna dance.